สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ อรอบเย็นๆนะครับผมอัปเดตสินค้าเพิ่มเติมนะครับ Power Amp ประกอบ Switching Class D มีมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นนะครับผม N-TECH D สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้เป็นไฟเขียวนะครับผมไฟเขียว พัดลมเบานะครับสำหรับท่านที่หา Power Amp N-TECH ที่มีพัดลมเบานะครับผมก็มีมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับ สภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับผมประมาณนี้ สภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมไฟเขียว แก้วงจรเรียบร้อยนะครับผมแท่นนี้สายลำโพงหลุดรวมไม่ช็อตนะครับ พัดลมเบาด้วยนะ นี่มีมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นนะครับผมภาคจ่ายไฟภาคขยาย คลาส D นะครับผม D สามพันหก อาร์ เอส Power Amp ประกอบ Switching Class D ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ ไฟสีเขียวแท่นนี้ไฟเขียวนะครับผมนี่แหละด้านในของตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับใส่ใน เพื่อมีพิพิธนาอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผมเพิ่มเติมให้รอบเย็นนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ชมครับผมครับผมดูที่ชั้น A ครับชั้นที่หนึ่งนะครับ ผมชั้นที่สอง อ่าโอเคนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมท่านนี้ อ่ะราคานะครับผมราคาตัวนี้เปิดไว้ที่ เอาไปที่ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมอ่ะ N-TECH นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับแท่นนี้ใช้งานได้ปกตินะครับพัดลมเบานะครับทันทีหา Power Amp N-TECH พัดลมเบา นะครับผมก็มีมาให้ชมอีกหนึ่งแท่นในรอบเย็นวันนี้นะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาท ไฟเขียวนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ